สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าเรื่องที่คาใจกับคุณในตอนนี้มีอะไรให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตกิบเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน ของเพื่อนๆกองที่1ขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ รู้สึกว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆนี่ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมหรือว่ายังไม่ได้รับการเคลียร์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่ดื้อแล้วก็มองดูลาดเลาอยู่ว่าจะเอายังไง มันยังไม่ได้เคลียร์เลย อาจจะเป็นการ ที่ออกมาแล้วยังคาใจอยู่อะ บางท่านบางรายนี่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ว่า คุณก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็สวยแซ่บเซ็กซี่หรือว่า อยู่ในขั้นที่แบบว่าออร่าจับหุ่นดี ความรักของคุณกับเขาบางท่านบางรายนี่พบเจอกันใต้ต้นไม้หรือว่าใต้อะไรเนี่ยร่มเงาแสงเทียนหรือว่าบรรยากาศที่มันเป็นใจเป็นใจ บางท่านบางรายนี่อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้น บางทีคุณก็ถูกปิดหูปิดตา ให้ไม่ได้รับรู้หรือว่าถูกกดดันหรือว่าแบบทำอะไรไม่เต็มที่ จะเดินไปทางไหนก็กลัวที่จะก้าวพลาดกลัวล้ม กลัวที่จะแบบว่า มันถูกไหมที่เรามาหรือว่า สถานการณ์ตรงนั้นต้องเงียบต้อง อึมครึมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีการเคลียร์กับความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เพื่อนๆเข้าใจไหมคะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะอาจจะเกิดขึ้นด้วยการที่แบบว่าเข้าใจกันรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วอ่ะคุณก็อยู่ในภาวะที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ว่าเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้เคลียร์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดื้อ อยากเอาชนะ หรือ พูดจาไม่ค่อยดีต่อกันแต่คุณก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในตอนนี้หรือว่า ให้การอบรมสั่งสอนบุตรหลานลูกหลานหรือว่า ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจซะด้วยสิ ยอมหักไม่ยอมงอแล้วก็ไม่ยอมง้อคือปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณก็แบบว่าเงียบนิ่งไว้เดี๋ยวฉันจะแก้ไปด้วยตัวของฉันเอง ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจคุณมองเหมือนว่าคุณก็สามารถที่จะฟาดได้ฟาดไม่เลี้ยงหรือว่า ไม่ได้สะทกสะท้านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นแบบนี้เราจะไปต่อกันเราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่าเรื่องที่คาใจ กับคุณมีเรื่องอะไร เรื่องที่คาใจเขากับคุณนะคะก็เรื่องที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์เลี้ยงเหรอสิ่งมีชีวิตหรือว่าการ ทำร้ายหักหลังในความรักความสัมพันธ์ทรยศหักหลังในความรักความสัมพันธ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็ เจ็บปวดหัวใจหรือว่าให้ใจไปก็โดนทำร้าย มองเหมือนว่าปัญหารัก สามเศร้าเราหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้รับการเคลียร์แล้วมันเป็นปัญหาที่ค้างคาใจหรืออาจจะแบบว่าเฮ้ยยังไม่ได้ คุยหรือว่ายังไม่ได้พูดคุยหรือว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะแก้ต่างให้ตัวเองเลย ก็ดันมามีเรื่องที่จะต้อง ไปจากกันก่อนหรือว่ารอให้สถานการณ์ตอนนี้มันดีขึ้น พูดไปตอนนี้คุณหรือเขาอาจจะไม่ฟังก็ได้ ยังร้อนอยู่ทั้งคู่หรือเปล่า เรื่องที่ค้างคาใจก็จะอาจจะเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งเรื่อง ของ การเงิน เรื่องที่ค้างคาใจเขาก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาก็ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขานี่ก็ใหญ่โตนะแต่ว่ามีเรื่องมีปัญหาเรื่องราวอย่างนี้ไม่ช่วยคุณเลย ไม่แม้แต่ที่จะให้ความร่วมมือให้การแก้ไขหรือว่าเปิดตัวตนอาจจะแบบมันหน้ามันโหนกมั่นใจนิ่งๆเงียบๆอำนาจเยอะแยะมากมายตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีแต่ว่าดู กับคุณนิ่งๆเงียบจังเลยแต่กับคนอื่นนี่คือเต็มที่อย่างเงี้ย ไม่สนใจใยดี เขาก็รู้แหละว่าเขาเนี่ย มันหน้ามันโหนกมั่นใจ ไม่ช่วยคุณแก้ไขปัญหาหรือว่าอาจจะก่อนหน้านี้เขาช่วยคุณได้หรือว่า ตำแหน่งอะไรอะเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ที่ มีลูกน้องมีบริวารมีอำนาจอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ช่วยเหลือคุณเลย เรื่องอะไรอะไม่ได้รับการเคลียร์ไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือ มีใครเนี่ยมาทำให้คุณเกิดความสับสน แล้วเขาอะแทนที่จะเปิดเผยหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ตามอย่างที่หวังกลับนิ่งเงียบดูเฉยๆเลยนิ่งๆเฉยๆอะไม่สะทกสะท้านอย่างนี้เนาะ เขาก็เลยรู้สึกว่า ถ้าย้อนเวลาไปได้เขาน่าที่จะเคลียร์ให้คุณมากกว่าไม่ใช่แบบนั่งนิ่งๆเฉยๆมันหน้ามันโหนกมั่นใจแล้วรอดูคุณแก้ไขปัญหาเองทำเองอย่างนี้ เขาก็คิดผิดไปก็ได้เรื่องที่ค้างคาใจกันมองเหมือนว่า ภายใน 1-3 เดือนเนี่ยนะคะ คุณกับเขาจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจะต้องมีการแบบเคลียร์แล้วแหละ เนี่ยปัญหารักสามเศร้าก็ได้นะ หรือเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง เรื่องเกี่ยวกับ ที่หนึ่งเบอร์หนึ่งเหรอ หรือเรื่องอะไรที่มันเป็นอดีตอะไม่ได้รับการเคลียร์ต้องเคลียร์ เรื่องที่เขาแอบปันใจนอกใจแอบแบบว่าไปคบใครคบซ้อน ซ่อนเงื่อนอะจะต้องมีการเคลียร์ แล้ว การที่เขาหนีปัญหามันไม่ช่วยอะไร หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งคู่เลย ไม่พูดคุยกันอะมันไม่ได้ช่วยอะไร ต้องถึงเวลาต้องเคลียร์ไงมันคาใจกันก็ไม่มีความสุขไงเขาก็ไม่มีความสุขคุณก็อาจจะแบบว่าไม่มีความสุขเหมือนกันก็ได้ ต้องมีการปรึกษาหารือกันแล้วแหละ ดูเหมือนว่าจะมีเกี่ยวกับพวกคนที่อายุอ่อนกว่า มาช่วยพูดคุย เขาไม่อยากให้สถานการณ์อึมครึมนี้เกิดขึ้น เรื่องที่คาใจ กับคุณก็มีเรื่องของความรักเขาอยากจะบอกว่า ตอนนี้เขาเห็นคุณค่าของคุณแล้วนะนี่เขาอยากจะบอกว่าความรักนี่ล้นล้นถ้วยล้นแก้วล้นใจแล้ว พร้อมเคลียร์แล้วอะตอนนี้พร้อมเคลียร์พร้อมเคลียร์มากๆเลย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแอบปิดบังอำพรางซ่อนเร้นไม่ให้คุณรู้ไม่ให้คุณเห็น หรือว่าแอบติดตามคุณก็ได้นะคะ แล้วก็มันน่ามันโหนกมั่นใจทำแบบเชิดเชิดเลิศเลิศใส่คุณไม่สนใจ มีแต่คุณนี่แหละที่แบบว่าเสียใจให้ใจไปเท่าไหร่หรือว่า คือขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ กลับได้แต่ความนิ่งเงียบแล้วก็เชิดเชิดใส่เขาอะแล้วคุณก็ต้อง ลุยไปคนเดียวอะแก้ปัญหาไปคนเดียวทำอะไรก็ทำคนเดียวด้วยตัวของคุณเองบางทีคุณก็รู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกันนะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เราอยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกันเคลียร์กันพูดคุยกันจากการที่หนีปัญหานะตอนนี้มาถึงเวลาที่จะต้องบอกรักคุณแล้วแหละถ้าเกิดไม่บอกตอนนี้แล้วก็จะต้องวืดต้องชั่วฉลูขานถอมลงมาสิ คือคุณก็ไม่อยู่แล้วประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาถามว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงรู้สึกว่า คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือ รู้สึกว่าจะต้องเอาชนะใจคุณแล้วล่ะ เขาตัดคุณไม่ได้เขาตัดไม่ตายขายไม่ขาดเขาบอกว่าเขาก็ยังคิดถึงอยู่แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณตอนนี้คุณเงียบไปนะเพราะว่าเขานี่เจ้าชู้หรือเปล่ามันก็สมควรเงียบนะ เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร ไม่ให้เขาเข้าไปในชีวิตเลยอาจจะเป็นบล็อกใจก็ได้แล้วก็มีลูกน้องมีบริวารหรือว่าคนอื่นเนี่ยช่วยแบบว่า กันไม่ให้เขาเข้าไปมีกำแพงมีทิฐิมีอีโก้ใส่เขาจากการที่เมื่อก่อนนี้เขาอาจจะมีกำแพงมีทิฐิมีอีโก้แอบปิดบังอำพรางซ่อนเร้นคุณ ตอนนี้คุณก็แบบว่ามาดิอะไรประมาณนี้มันถึงได้เกิดไพ่ที่ต่างฝ่ายต่างดื้อก็ได้นะอยากเอาชนะกัน เขารู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่า เขาอะอยากจะมาหาคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะแบบว่า บอกว่าเขานี่เสน่ห์แรงนะ ไปไหนก็มีคนจีบ หรือว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจกับคนนู้นคนนี้ แต่เขาเนี่ย ประมาณว่าเขาก็อยากมีคุณด้วย อยากที่จะไปเรื่อยๆ ก็คือตอนนี้เขาอะไรของเขาอะ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณก็ มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกับเขาไปใช่ไหม แต่คุณน่ะก็ ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ก็คือ ไป ไหนแล้วก็แล้วแต่ เดินทางใกล้ไกล คุณก็เสน่ห์แรงอ่ะ เป็นที่ต้องตาต้องใจ ประมาณว่าคุณก็เจ้าชู้อ่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เจ้าชู้ อ่อยไปเรื่อยเฟิดไปเรื่อย หรือว่าคนนู้นคนนี้เขาต้องการต้องตาหมายใจคุณนะคะ คุณก็เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกมีความยุติธรรม กล้าลงดาบ แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเก่ง คุณสุดยอด ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ กล้าคิดกล้าตัดสินใจได้แบบ คุณผู้ชายเลย คุณผู้ชายบางคนเขาก็ไม่ได้ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ คือประมาณว่าอึ้งเหมือนกันที่เจอคุณอะ บางคนผู้ชายอกสามศอกก็ยังไม่กล้าที่จะทำแบบคุณเลย เขาก็แบบเฮ้ยอึ้งอะ คุณทำได้ ทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอร์กันนะคะ ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเปิดเผย พูดจากันแบบตรงไปตรงมาได้เลย เกิดรักใครชอบใครก็พูดตรงๆ นี่ไงพูดภาษาหัวใจกับภาษาหัวใจ ถ้าเกิดงอนกันก็ง้อกันนะคะ รู้สึกว่าคนรอบข้างรอบตัวของคุณนี่ลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าเมื่อไหร่นะสองคนนี้มันจะพูดจะคุยกัน ฮีลใจกันได้แล้ว ถ้าเกิดบอกว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะเจอความรักที่ดีๆ แต่คุณไม่เปิดโอกาสไม่เปิดใจคุยกัน ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เปิดเผยความในใจ แล้วก็อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเจ้าพระคุณเอ้ยขอให้ได้พบเจอความรักคือรอมานานแล้วนะเมื่อไหร่จะได้พบเจอ แค่คุณพูดจากันเปิด ใจคุยกันแค่นี้ความรักที่คุณรอมานานก็จะสุขสมหวังค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยทำไมฉันจะอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นฟรีวิวของเพื่อนนะคะ เราแค่อ่านไพ่เป็น guideline ให้ ทีเราจะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรติดกับดักอะไรกับดัก พักผ่อน รีแลกซ์ โชคลาภ ขอโทษ ทำอะไรผิดไป ขอโทษเด้อ ร้องไห้น้ำตาไหลฟูมฟาย ขี้มูกโป่งแล้ว แต่คุณไม่ยอมรับฟังเลยเนี่ย คุณเขาขอโทษแล้ว แต่คุณไม่รับฟังเลย คุณรักตัวเอง ใครก็รักตัวเองทั้งนั้น เขามองว่าตอนนี้คุณน่ะ สวยงาม หรือว่าหล่อเท่ หุ่นเชิด อะไรหุ่นเชิด นี่ไง คำมั่นสัญญาอยากจะทำตามคำมั่นสัญญาละ ดูดวงตรวจดวงชะตา ทั้งคุณและเขาเลยหรือเปล่า อยากแต่งงานอยากลั่นระฆังวิวาห์อยากอยู่ด้วยกันโอเคนี่จะฝากเราการ์ดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนของเราเพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยนู่นนี่นั่นทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆนะคะอะไรไม่ดีไม่เก็บ สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากเกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์พระพลิ tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน และเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีเอาละกัสอยากบอกอยากสื่อสารว่ารู้สึกว่าคุณจะมีความเครียดวิตกกังวลใช่ไหมกับเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีเรื่องความเศร้าความเหงาอะไรอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่า อย่าวิตกกังวลมากเกินไปเชิญคุณมีความสุขแล้วก็ทิ้งมันไปอะไรที่ไม่ดีนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะหาโอกาสหาเวลาไปชาร์จแบตให้ตัวเองค่ะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจให้สุขกายสบายใจนะคะทีจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากเพื่อนๆเนี่ยอย่าล่าช้าแล้วก็อย่านิ่งเงียบเกินไป คือความสำเร็จอะถ้าเกิดเรา ไม่ขวนขวายที่จะทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จมันก็จะทำให้ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้อะประสบความสำเร็จช้าดังนั้นเราต้องรีบลงมือปฏิบัตินะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณมีความกล้าหาญมีความห้าวหาญในตัวเองแล้วคุณก็ลงมือปฏิบัติลุยไปได้เลยความสำเร็จแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ก็จะเป็นของคุณนะคะ เป้าหมายของคุณวาดหวังไว้เช่นไรก็จะประสบความสำเร็จ คุณลงมือปฏิบัติได้เลย ทีนี้เราจะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะจะมีราศีเมถุนราศีมังกร ราศีมีนพิจิกกรกฎแล้วก็ราศีเมษขอจบการทำนายของเพื่อนกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนกองที่2กันขออนุญาตขอดูจี้เพื่อนๆก่อนนะคะอุ๊ย
กองที่สองเก็บ
รู้สึกว่า คุณกับเขานี่มีความทุกข์เครียดซีเรียสหรือเปล่าหรือว่า แบกรับอะไรไว้ความรักความสัมพันธ์นี่ไปต่อไม่ได้คือประมาณว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึง วนเวียนกันอยู่แบบนี้ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเงินทองการเลี้ยงดูอะไรหรือเปล่า มีการพูดคุยกันแล้วปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะเงียบนิ่งเฉยหรือว่าทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไม่ได้นะบางท่านบางรายนี่ ยอมแลก เพื่อให้ได้อิสรภาพหรือเปล่าประมาณว่าการที่ ต้องยอมจ่ายอ่ะ จ่ายจะได้จบคุณจะได้ไปจากความรักความสัมพันธ์ที่แบบทุกข์ทรมานอ่ะ มีการรอกัน รอเวลาโอกาส ว่าจะถึงเวลาตอนไหน รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนี่มีเรื่องเกี่ยวกับ บ้านเล็กบ้านน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า มันเป็นสองกรณี บางท่านบางรายอาจจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของใครไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณอาจจะจับได้ก็ได้ว่าเขาไปมีคนอื่น แล้วคุณก็ตัดสินใจว่าตัดขาดกันเลย แล้วก็ ดำเนินชีวิตของคุณไปอ่ะ ไปด้วยตัวของคุณเอง แล้วคุณก็ยังมีความเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น พูดจากันค่อนข้างรุนแรง อาจจะไม่ยอมรับก็ได้ในเรื่องที่เกิดขึ้นแบ่งรับแบ่งสู้หรือเปล่า แต่ก็มีการระแวงระวังกันเกิดขึ้น ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกัน เราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่าเรื่องที่คาใจเขากับคุณ มา ตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้าง ของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเรื่องที่คาใจเขา กับคุณตอนนี้มีเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับ คนที่เป็นโสดเป็นม่ายคนที่มีเงินใช้แล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ ที่อยู่ได้ด้วยตัวเองทำมาหากินได้ด้วยตัวเอง แล้วไม่สนใจ แล้วก็เลยบอกเฮ้ย คุณไม่สนใจแล้วเหรอ อาจจะเป็นเรื่องที่เขาหรือว่าคุณ ยังมีปมในใจ มีคำพูดประโยคอะไรเนี่ยที่ฝังใจอ่ะ ไม่ยอมลดทิฐิให้กันเลย หัวดื้อหัวรั้น มีแต่การแข่งขันกันเหรอ หรือว่า ไม่ยอมที่จะ อ่อนข้อให้กัน เรื่องการติดต่อสื่อสาร เรื่องข่าวคราว เรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ ต่างถิ่นแดนไกล รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่รวดเร็วกระทันหันอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของการให้คำมั่นสัญญาอาจจะเป็นสัญญาต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงที่ รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณและเขา หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ สาบานอะไรหรือเปล่าต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยขนาดพูดแล้วอะไรแล้วก็ยังไม่ ได้ทำตามที่พูดเลยประมาณเนี้ย เรื่องที่คาใจเขากับคุณตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเนี่ย ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ได้ให้การปกป้องคุ้มครองหรือหาทางออกทางแก้ให้กับคนนู้นคนนี้ใครก็แล้วแต่ เขาหรือ เธอคนนั้นน่ะอาจจะเป็นพ่อพระแม่พระก็ได้ แต่ว่าเกี่ยวกับคุณนี่คือไม่สนใจแล้วก็มองว่า เขาไม่ช่วยอะไรคุณเลยอะ ไม่ปกป้องคุ้มครองไม่ให้การช่วยเหลือไม่ให้การสนับสนุนไม่อะไรเลย มันก็เลยทำให้เขานี่คิดมากมันถึงเวลาที่เขาจะต้อง ช่วยคุณแล้วอะ ถ้ามัวแต่นิ่งอยู่แบบนี้นะ รับรอง ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน เรื่องที่ค้างคาใจก็คือเรื่องที่มีการวางแผนเรื่องที่มีการนัดหมายบางท่านบางรายที่มีธุรกิจหรือว่า ทำงานพิเศษอะแล้วบอกว่าจะแบ่งสรรปันส่วนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณว่า เอ้ยเงินตรงนั้นน่ะอยู่ไหน คือต้องมาแบ่งกันอะ เรื่องที่คาใจเขากับคุณก็คือปัญหาที่เขาหรือคุณเนี่ยอาจจะใจดีเกินไปชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แบบว่าไม่เลือกหน้าไม่แบ่งชนชั้นวรรณะก็ได้ไม่กรองให้ดีๆแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ย เสื่อมเสียหรือว่าเป็น feedback ที่กลับมาไม่ดีเลย บางท่านบางรายนี่ช่วยเหลือผิดคนก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ใจดีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เป็นสายเปย์ก็ได้อย่างที่บอกอะแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วไง คุณก็เลยมานั่งคิดทบทวนว่าเอ้ยปัญหานั้นมันย้อนกลับมาทำให้คุณเสียใจ หรือว่าเขาเสียใจอะอีกกรณีก็คือไปช่วยเหลือให้การช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ แบบ ทุ่มสุดตัวก็ได้ใครขออะไรก็ให้หมด แต่ คุณกับเขาเนี่ย ไม่พูดคุยกันนิ่งใส่กันไม่แก้ปัญหาให้กันเลยประมาณนี้ มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับความรู้สึกมากกว่าเกี่ยวกับการเงินแล้วก็เกี่ยวกับ การที่มีทิฐิ ดื้อรั้น เรื่องที่ไปไม่ลามาไม่ไหวหรือคือแบบว่า จำใจจากหรือเปล่าเกิดปัญหาเกิดขึ้น คือ ไปจากกันน่ะยังที่ไม่ได้ล่ำราเนี่ยมีสภาพแบบเนี้ย โอ้ยเครียดทุกข์เหงาเศร้าใจลึกๆของเขาเนี่ยอยากจะมีความสุขเหมือนคนอื่นๆแต่ที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือไม่น่าพึงพอใจเลยแล้วก็ชีวิตครอบครัวย่ำแย่มากนึกอะไรก็ไม่ได้สมความปรารถนาเลยถ้าเกิดมีคุณอยู่ก็จะมีความสุข แล้วก็อยากได้ยิน เสียงหัวเราะการพูดคุยรอยยิ้มคำพูดคือไม่มีใครเข้าใจเขาได้เท่ากับคุณ เขาใฝ่ฝันว่าอยากได้คุณกลับมาแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือคุณกับเขาทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วก็แบบว่าไปไม่ได้ลากันเลยแล้วก็มีการแบบว่าโอ๊ยจำใจจาก ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหวังเสียใจหรือว่าการที่คุณกับเขาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้นะไม่ได้พูดคุยไม่ได้เคลียร์แบบ ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ คุณกับเขาอะบางท่านบางรายมีการคุยกันแล้ว แต่ว่าคุยกันแล้วไม่เข้าใจพูดกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็จำใจจากออกมา แต่ว่ามันไม่ใช่ยังไม่ได้อธิบายให้ชัดเจน อีกกรณีหนึ่งก็คือ ไม่ได้เคลียร์เลย ไม่ได้มีโอกาสได้พูดหรือว่าอะไรเลย ก็ตัดจบปิดสวิตช์ shutdown ไปเลย ไปบ้านใครบ้านมันแยกย้าย ทีนี้จะมาถามว่าแล้วเขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงไหนมาดูซิโอ้ยไพ่กระโดดมาตอบ รู้สึกว่าหนักใจจังเลย เขารู้สึกว่าคุณภาระเยอะนะ รับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วคุณก็ มีการเดินทางไปนู่นไปนี่ สมบุกสมบัน ถิ่นทุรกันดารคุณก็ไป เขารู้สึกว่าไง เขารู้สึกว่าคุณเครียดเนาะ มีเรื่องราวอะไรอะเรื่องก็กัดกุ้มกังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่ากลางค่ำกลางคืน ก็สะดุ้งตื่นหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะฝันร้าย หรือว่ามีสิ่งอะไรที่ทำร้ายจิตใจคุณ เรื่องของเขาหรือเปล่า คุณเงียบนะ คุณนิ่ง คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองอยู่ในโหมด safe zone แล้วก็ ขังตัวเองไว้ ไม่เข้าสังคมไม่อะไรอะเนี่ยประมาณนี้แบบอยู่เงียบๆคนเดียวนิ่งๆ กำลังคิดทบทวนเรื่องนู้นนี้นั้น ไม่เปิดใจให้ใครเข้าไป เขาอยากได้โอกาสหรือว่าอยากให้คุณ มีเงินมีทองใช้อะไรอย่างนี้แหละ รู้สึกว่าคุณอยากได้เงินก้อนหรือเปล่า เงินก้อนเงินเก็บ เงินจำนวนหนึ่ง เขารู้สึกว่าคุณนี่เงียบจริงๆเลยแม่เห็นไหมถึงแม้ปัญหาเยอะ คุณก็ยังแบบว่ากุมขมับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกใครนะไม่ได้บอกใครเลย กลับอยู่คนเดียวเงียบๆหาทางออกให้ตัวของคุณเอง คุณไม่ยอมปิปากเลย ถึงแม้จะมีเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เครียดกัดกุ้มกังวลใจก็คือก้าวดาบเนี่ย คุณก็ ไม่ปิปากไม่ขอร้องความช่วยเหลือจากใคร ดูเหมือนเขาเป็นห่วงสุขภาพ ของคุณอ่ะ กลัวคุณ อาจจะนอนดึกหรือว่า เครียดมาก กลัวคุณต้องเข้าโรงพยาบาลป่วยอะไรเงี้ยล้มหมอนนอนเสื่อ เกี่ยวกับจิตใจอะไรเงี้ยเขาอยากให้คุณหาวิธีผ่อนคลายคลายเครียด แล้วก็ไม่อยากให้คุณกัดกุ้มกังวลใจ อยากให้คุณคลี่คลายเรื่องต่างๆไปได้ให้เร็วที่สุด อยากให้คุณ มีสุขภาพจิตที่ดี ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์กันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปโรแมนเจอร์บอกว่า คุณกับเขาเคยเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณใช่ไหม คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ อย่ารีบร้อนตัดสินใจดูไปก่อน รู้สึกว่าคุณกดดันตัวเองนะเนี่ย ออกไปพักผ่อนรีแลกซ์ได้นะคะ นี่ไงเกี่ยวกับสุขภาพจิตของเราอะทำจิตใจเราให้แจ่มใสเบิกบานนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมีทางออก เราแม่นใจอยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอคู่ soulmate ของคุณนะคะทีนี้จะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันข่าวดี เดี๋ยวจะมีข่าวดีอะไรข่าวดี เขาบอกว่าคุณเก่งคุณเชี่ยวชาญ คุณมีความชำนาญเชี่ยวชาญ หรือว่าอาจจะ ทำอะไรได้หลายๆอย่างด้วยตัวของคุณเองก็ได้ค่ะบางท่านบางรายนี่ฝีมือทำอาหารฝีมือ ของคุณอะไรเสน่ห์ปลายจวักอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะมีเบบีกับคุณ แล้วก็ เขาบอกว่าเตรียมพร้อม เตรียมตัว เรียกร้องประท้วง รางร้าย คุณใส ไม่ยากค่ะเพื่อนๆกินน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ สวดถอนด้วยตัวเอง search เข้าไปในเน็ตเลย แล้วก็ทำบุญไหว้พระสวดมนต์สิ่งไม่ดีก็จะมลายหายไป เขาเรียกว่าอะไร ธรรมะย่อมชนะอาธรรมนะคะถ้าเกิดคุณฝันร้ายก็ขอให้คุณฝันดีแล้วก็ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังเราเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีไม่เก็บถ้าเกิดท่านใดที่รู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นไม่ดีทิ้งไปนะคะ อะไรไม่ดีจะเก็บไปทำไมเก็บแต่สิ่งที่ดีๆแล้วถ้าเกิดท่านใดที่รู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย เราขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีถ้าเพื่อนๆอยากฟังหัวข้ออะไรเม้นใต้คลิปได้นะคะ แล้วการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากเพื่อนๆเนี่ยกระชากหน้ากากของตัวคุณเองออกมาแล้วก็ทำให้โลกรู้หรือว่าคนอื่นรู้ว่าเนี่ยคุณเป็นคนทำหน้าฝีมือคุณอะไรอย่างนี้อย่ามีหน้ากากอย่าปิดบังอำพรางซ่อนเร้นค่ะ หรือว่าแสดงตัวตนของคุณออกมา แล้วการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะมันมีภาพลวงตาภาพมารยาหรือว่าสิ่งอะไรที่มันฉาบไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดไต่ตองดูให้ดีนะคะใช้หลักคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วคุณจะได้เห็นเองว่า ใครมาดีหรือว่าใครมาร้ายมาหลอกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าอย่ายึดติดอะไรที่มันไม่ดีแต่จงยึดติดคุณธรรมความดี ก็จะส่งผลให้เพื่อนๆเนี่ย มีจิตใจที่ดีแล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ คิดดีคิดบวกเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆอย่าไปบวกใครนะ คิดในแง่ดีเข้าไว้ใช้กฎแรงดึงดูดแล้วก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์การเลี้ยงดูมองเหมือนว่าคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ในอ้อมกอดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยคุณทำอะไรก็น่ารักทีนี้จะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีสิงห์ราศี โอ้โหราศีพฤษภแล้วก็ พฤษภกันมังกร เมษธนูสิงห์ขอจบการทำนายของเพื่อนๆได้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงไปพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีไม่เก็บสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสเลยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ